คันนี้จะเป็นสเกิร์ตของ Maximus นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ครอบคาลิปเปอร์แดงนะคะ ชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นสีดำตัดด้วย สีแดงนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีขาวจากตรงนี้เลยนะคะ สีขาว ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นท่อสีท่อนะคะ ด้านหลังก็จะมีคำว่า Maximus ให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย สปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำนะ คันนี้จะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ รุ่น วี แอล ตัวใหม่ล่าสุดเลย